วางชะตาชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้การเงินการงานและความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวโหรเอกจะเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้นะครับมาแล้วครับชาวราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้การงานนะครับของคุณเรียกว่ามีเกณฑ์ที่เกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับแบบคาดไม่ถึงแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าใครทำงานเกี่ยวกับดิจิตอลหรือว่าออนไลน์นะครับเรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างดีเลยนะครับคุณกำลังจะได้งานแบบปุบปับรับโชคนะครับและก็เป็นงานในเรื่องของ ไอ ที ถ้าเกิดว่างานของคุณยังไม่ก้าวหน้านะครับให้ใช้เรื่องของออนไลน์และ ไอ ที เข้ามาจะช่วยทำให้คุณนั้นก้าวหน้าและไปได้ดีเรียกว่าพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้เลยนะครับงานของคุณจะเจริญก้าวหน้าไปได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในด้านของการเงินแล้วสำหรับชาวราศีสิงห์ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ดีนะครับเนื่องจากว่ามีดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับอยู่ในช่องกระดุมพระของคุณนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อเงินเข้ามาเยอะนะครับคุณก็มีรายจ่ายเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับชาวราศีสิงห์จึงต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับเพราะดาวพระศุกร์เป็นนิจทำมุมเป็นเกณฑ์นะครับที่ทำให้คุณต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอีกด้วยเช่นกันนะครับในด้านของความรักแล้วนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ค่อนข้างดีครับชาวราศีสิงห์นะครับเรียกว่ามีเกณฑ์ที่ได้พบได้เจอกับชาวต่างชาติต่างประเทศนะครับใครที่อยากจะได้มีแฟนเป็นฝรั่งนะครับหรือเป็นแฟนต่างต่างชาติต่างประเทศนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์สำหรับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างดีเลยนะครับและราศีสิงห์นั้นเรียกว่าในช่วงนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับและมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะครับทำให้คุณค่อนข้างที่จะมีอีโก้แรงในเรื่องของความรักอีกต่างหากด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็บริหารเสน่ห์ให้ดีนะครับเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ค่อนข้างฮอตมากๆเลยทีเดียวครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ